สวัสดีนะคะทุกๆคน วันนี้นะคะ แม็กจะมาให้ หวยดาวโจนส์นะคะ หวยดาวโจนส์ดาวโจนส์วิเคราะห์ดาวโจนส์คืนนี้นะคะ ดาวโจนส์คืนนี้ยี่สิบสี่นะคะ เดือนสิบเอ็ด หกสิบสาม เรามาเคาะดาวโจนส์กัน เราจะเคาะดาวโจนส์เด็ดๆไปเลยนะคะวันนี้ วันนี้ให้มันแตกเหมือนกับ ฮานอยนะคะใครดูฮานอยใครเล่นนะคะ นะคะเม็ดเดียวจอดเลยนะคะสามเจ็ดเจ็ดสามนะคะหนึ่งสามสามหนึ่งนะคะลูดนะคะได้เด้งได้เจาะเลย ได้ค่าน้องนะคะทำหมันน้องนะคะ สบายเลย ได้ค่าทำหมันน้องแล้ว วันนี้เราจะมาให้หวยดาวโจนส์นะคะ ดาวโจนส์ของเราเป็นหวยวิเคราะห์นะคะ เป็นหวยวิเคราะห์ จากสมองสองมือนะคะอย่าเชื่อจนกว่าหวยจะออกนะคะตัวนี้ อย่าเชื่อจนกว่าหวยจะออก เพราะว่าตัวนี้ เราวิเคราะห์กันไม่ใช่เลขสูตรนะคะ เป็นเลขวิเคราะห์นะคะวิเคราะห์คือหวยน่าจะมาเป็นแนวทางนะคะ แนวทางของการซื้อหวยนะคะคืนนี้นะคะ หวยดาวโจนส์นะคะ เด่นอยู่ที่ ตัวนี้เลยนะคะ นี่เด่นตัวนี้เลยนะคะ ชัดไหมคะ นี่เด่นตัวนี้เลย เดี๋ยวเราจะมา ให้ จับเจาะให้นะคะ จับใส่ไปเลยนะคะ ตัวนี้เลขจับเจาะนะคะตัวนี้ เนี่ยอันนี้คือเจาะจับให้สามเจ็ดสองเจ็ดสามแปดสองแปด กันเก้าห้านะคะกันเก้าห้าก็คือจับเก้าห้าใส่เข้าไป ก็จะเป็นเก้าสาม เก้าสอง ห้าสาม ห้าสอง นี่ค่ะ นี่นะคะตัวกันจะเป็นประมาณนี้นะคะ หวยที่น่าจะมานะคะคืนนี้ดาวโจนส์นะคะ หวยดาวโจนส์คืนนี้นะคะ นะคะหวยดาวโจนส์ นะคะ ชัดไหมคะเห็นไหม นะคะ สายลากนะคะ สายลากเอาไปเลย สามศูนย์กับสองศูนย์นะคะ สามเจ็ดกับสามแปดนะคะลากนะคะ ที่ลากเด่นๆก็คือสามเจ็ดกับสามแปดนะคะลาก ลากเด่นนะคะ ลากเด่นอันนี้ลากรอง ถ้าเกิดศูนย์มา ถ้าศูนย์มาก็จะเป็นตัวนี้นะคะ ถ้าศูนย์มาก็จะเป็นสามศูนย์กับสองศูนย์ แต่ถ้า ศูนย์ไม่มาก็จะมาสามเจ็ดสามแปดนะคะสายลากนะคะ อันนี้ค่ะ ชัดไหมคะน่าจะได้อยู่นะ นะคะ ดาวโจนส์เรามาชมกันหลังหวยออกนะคะ หวยออกเรามาเจอกันใหม่นะคะตัวนี้ ตัวนี้หวยออกเรามาเจอกันใหม่ ตัวนี้ก็คือ อืมขออภัยนะคะตัวนี้ เล่นกับกล้องทีไรง่วงทุกทีเลย อืม ดาวโจนส์ขอให้ถูกกันนะคะดาวโจนส์นะ เจาะเจาะกันนะคะแต่เรารูดนะคะรูดไปเลยสามกับสองนะ สายรูดนะคะแล้วสายรูด รูดสามกับสองฟันนี่เลยสามนะคะ ตัวนี้เลยนะคะ สายรูดสามกับสองนะคะ ฟันไปเลยนะคะสามนะคะ ตรงนี้สายเจาะก็เจาะให้แล้วตัวนี้นะคะ สามเจ็ดสองเจ็ดสามแปดสองแปดนะคะ กันเก้าสามเก้าสองห้าสามห้าสองนะคะ ถ้าจะเอาเม็ดเดียวนะคะเม็ดเดียวจัดไปเลยนะคะคืนนี้นะคะ คืนนี้เราคิดว่ามันน่าจะมาที่สามเจ็ดนะคะ ไม่สามเจ็ดก็สามแปดนะคะ กันก็สองเจ็ดกับสองแปดสำหรับคนงบน้อยนะคะตัวนี้ ตามนี้นะคะตัวนี้ เป็นหวยวิเคราะห์หุ้นดาวโจนส์นะคะ ตัวนี้ พรุ่งนี้เราจะมาวิเคราะห์หวยนิเคอินะคะ ฟันให้เน้นๆอีกนะคะ ตัวนี้ ตัวนี้เรามาเอาหวยดาวโจนส์ไปก่อนนะคะ เราเป็นมือใหม่นะคะ มือใหม่หัดทำ YouTube นะ ผิดถูกประการใดนะ ขออภัยนะคะ กล้องก็ไม่ชัด เพราะว่าเราใช้โทรศัพท์ โทรศัพท์เรานะคะ ทำแบบประหยัดประหยัดไม่มีอะไรมากมาย เอาสิ่งที่เรามีนะคะ มีอะไรก็ใส่ลงไปนะคะ นะ ตัวนี้ นี่ เราหวังว่านะคะ ทำไปทำมาสักสามเดือนเราก็จะได้กล้องชัดๆนะคะ ถ้าได้กล้องชัดเมื่อไหร่ก็แปลว่าเราเนี่ย ท่านผู้ชมเนี่ย ติดตามเราเยอะนะคะ เราก็จะมีงบที่จะไปซื้อกล้องนี่แพงมากเลยนะคะ ตัวนี้ เอาตัวนี้ก่อน เราขอไปหาซื้ออาหารน้องแมวหาทำมันหมาทำมันแมวก่อนนะคะ แล้วกล้องเราไม่ค่อยเท่าไหร่นะคะ ความสำคัญเราลูกๆของเรานะคะ ลูกๆแมวนะคะ นะคะ นี่ใส่แบบนี้ก็ชัดอยู่นะคะ บางทีก็ชัดอยู่ บางทีก็ไม่ชัด เท่านี้แหละค่ะ ก็ได้แล้วนะคะ เป็นหวยวิเคราะห์นะคะ การพนันมีความเสี่ยงนะคะ การพนันทุกอย่างนะคะ มีความเสี่ยงทั้งนั้นนะคะ จะเล่นอะไรนะคะ ในการพนันเสี่ยงทั้งหมดนะคะ เพราะฉะนั้น เขาเรียกว่าเสี่ยงดวงกัน อย่าไปคาดหวังอะไรเยอะแยะมากมาย การคาดหวังเนี่ยก็ดีอย่าง แต่มันจะเสียอย่างตรงที่ถ้าคาดมากเกินไปไม่ได้ดั่งใจมันจะเสียใจนะคะ เพราะฉะนั้นทำอะไรอย่าไปคาดหวังนะดีที่สุดนะคะ เราไม่ต้องไปคาดหวังเราเล่นพอสนุก เออ บางทีเราก็ลุ้นลมไปมันถูกเราก็ดีใจนะ ไม่ได้ซื้อนะแต่ดีใจนะคะตัวนี้นะคะ เพราะว่าเรามีความสุขกับการให้หวย เรามีความสุขกับตัวเลขนะคะ ได้คิดทุกวันนะ เราถึงได้ลงตัวนี้ พอเราไม่ลงเราก็นั่งคิดทุกวันอยู่แล้วนะคะ ตัวนี้ ตัวนี้สมุดนี้จะกี่เล่มแล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ จะหก เจ็ด แปด เล่มนะ จะเต็มหมดแล้วนะคะ ตัวนี้ เนี่ยเขียนกันจริงๆ เขียนกันทุกวันนะคะ ใครมาเปิดดู เฮ้ย อะไรเนี่ย ตอบไม่ได้นะคะอะไรนะคะเราก็เขียนไปนะคะมันเป็นเลขของเรา รู้อยู่คนเดียวทำอยู่คนเดียวนะคะ ถูกไม่ถูกพรุ่งนี้เจอกันนะคะตอนเช้านะคะ ยอดเอ่อไม่ใช่ยอดเอ่อหวยจะออกนะคะเช้าน่าจะหกโมงเช้านะ มันก็ยังมีผลออกทางเว็บนะคะ ตัวนี้ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะคะ วันนี้เรามาเจอกันที่หน้ากระจกนะคะ กระจกสวยๆของเราเนี่ยเราอุตส่าห์ไปซื้อมาใหม่นะเนี่ย นะคะมีไฟด้วยนะคะปกติกดปุ๊บจะมีไฟเห็นไหมคะ เออ ไฟทำไมให้ให้หน้าดำนั่นเนาะ เขาบอกซื้อมาแล้วเนี่ยไฟมันจะสว่างนะจะทำให้สวยเขาบอก มันจริงที่ไหนแล้วเนี่ยไฟส่องแล้วหน้ามืดไปเลยเนี่ย เดี๋ยวลองปิดให้ดู กดติ๊บ ติ๊บไม่ปิด นี่ หน้าสว่างขึ้นมาทันทีเลยอ่ะ เฮ้ย กระจกอะไรเนี่ยทำไมอ่ะ เออมันโฆษณาผิดหรือเปล่า กระจกตัวนี้ ไม่แพง ก็ซื้อมานะคะ เล่นๆนะคะ ก็สนุกสนานกันไปแต่เราคิดว่าคงไม่มีใครดูจนจบถึง ขนาดนี้นะคะเราก็เล่นๆไปของเรา เพราะคนชอบคิดอยู่แล้วนะคะ อย่าลืมหวยดาวโจนส์เราเจอกันเช้านะคะ ขอบคุณนะคะสุดท้ายก็ยังฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันอยู่ดีนะคะขอบคุณมากนะคะ Thank you everybody to watching me. Bye bye.